สวัสดีครับท่านผู้ฟังทั้งในประเทศไทยและในต่างประเทศ พบกันอีก ครั้งหนึ่งนะครับ ในรายการ พุทธแบบเซน ผ่านทาง สื่อ โซเชียลมีเดีย หรือ YouTube นะครับ วันนี้ก็ ตรงกับวันที่ สามสิบพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ผม อาจารย์คัมภีร์ปรีชาญาณ จะได้ นำเสนอต่อท่านผู้ฟัง ด้วยการนำ เนื้อหาสาระ จากหนังสือ ที่ชื่อว่าคัมภีร์อมตะ ซึ่งเป็นหนังสือที่ว่าด้วย พระสูตรหนึ่ง ที่มีความสำคัญอย่างยิ่งยวด ซึ่งชาวพุทธเซนและชาวพุทธมหายานได้ ได้จัดพระสูตรนี้ว่าเป็นพระสูตรที่มีความสำคัญและมีความลึกซึ้งนะครับ เป็นโลกุตตรธรรม ชื่อว่าวัดชื่อสั้นๆว่าวัชรสูตร หรือชื่อเต็มว่า วัชระเฉติกะปรัชญาปรมิตาสูตรครับ พระสูตรนี้ก็ ถือว่าเป็นพระสูตรที่สำคัญ ซึ่งผมจะได้นำมา อธิบายนะครับ โดยโดยยึดยึดหนังสือคัมภีร์อมตะหรือวัชรสูตร สูตรลับของชาวพุทธเซนเพื่อความพ้นทุกข์ในชีวิตนี้ ที่เรียบเรียง โดยอาจารย์นิโรธจิตวิสุทธิ์เนี่ยมา อ่านให้ท่านฟังพร้อมกับอธิบาย ในประเด็นที่ ยังคลุมเครือยังไม่เข้าใจแจ่มแจ้งนะครับ เออ สำหรับหนังสือเล่มนี้ก็ได้ตีพิมพ์เผยแพร่นะครับ ในเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับปีนี้ก็เป็นปีที่ หกสิบเอ็ด ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกสิบ เป็นเวลาประมาณหกปีนะครับ เพราะฉะนั้น เป็นเวลาหกปีโดยผู้จัดพิมพ์จำหน่ายคือสำนักพิมพ์ ก้าวแรกนะครับ สำนักพิมพ์ก้าวแรก ผมก็จะได้นำมา อ่านและก็วิเคราะห์วิจารณ์ พร้อมทั้งอธิบายให้ท่านผู้ฟัง ได้รับทราบนะครับ เนื่องจากพระสูตรนี้เป็นพระสูตรที่ล้ำค่าพระสูตรหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็ ผมจะไปอย่างช้าๆนะครับ เพราะว่า ต้องการให้ท่านผู้ฟังได้เข้าใจ อย่างแจ่มแจ้ง ต่อพระสูตร ต่อพระสูตรนี้นะครับ คำนำ สำนักพิมพ์ ได้กล่าวถึงพระสูตรนี้ไว้ว่า พระสูตรสองพระสูตรที่สำคัญของพุทธศาสนานิกายเซนคือปรมิตาหทัยสูตรและ วัชรปรัชญาปรมิตาสูตร เป็นพระสูตรที่มีมีการนำมาศึกษาและปฏิบัติกันอย่างแพร่หลาย เฉพาะอย่างยิ่งพระสูตรที่ชื่อวัชรปรัชญาปรมิตา ที่ชื่อย่อว่าวัชรสูตร คือพระสูตร ที่รู้จัก การแพร่หลาย ในบรรดาชาวพุทธมหายาน หรือชาวพุทธเซนนะครับ พระสูตรนี้ มีความหมายเป็นภาษาไทยว่า เพชรตัดทำลายมายา คำว่าเพชรนี่มาใช้มาจากคำว่าวัชระ เชติกะก็แปลว่าตัดนะครับ ตัดทำลายมายาหรือทำลายกิเลสและอวิชชานะครับ เออ ซึ่ง ผู้ใดมองเห็นสภาวะนะครับ ที่ปราศจากความมีความเป็นและความไม่มีไม่เป็น หากแต่เห็นว่าเป็นเพียงสมมุติ เรียกขานกันเท่านั้นจิตผู้นั้นย่อมพ้นไปจากภาวะทั้งปวงนะครับ เฉพาะอย่างยิ่งก็พ้นไปจากภาวะแห่งทุกข์ ภาวะแห่งสุขทั้งปวงนะครับ ผู้ที่จะก้าวถึงสภาวะแห่งความไม่มีไม่เป็นนะครับ ก็เปรียบประดุจดังการเข้าข้ามห้วงน้ำใหญ่ ที่เรียกว่าห้วงมหานพ นะครับ คือก้าวสู่ คือก้าวข้ามห้วงมหาสมุทรแห่งความทุกข์สู่อีกฟากฝั่งหนึ่งคือฝั่งที่ปราศจากทุกข์ แน่นอนนะครับ การศึกษาและการปฏิบัติตามวัชรสูตร หรือตามวัชระปรัชญาปรมิตาสูตรนี้ ก็อาจจะพบหนทางหนึ่งที่จะช่วยให้เรา สามารถตัด ทำลายมายาตัดในที่คือทำให้เราเนี่ย เอ่อ เข้าใจ นะครับจนกระทั่ง จิตตัดกระแสนะครับตัดกระแส ทุกกระแสออกไปเสมือนเพชรตัดทำลายมายาภาพ ได้ก้าวข้ามพ้นอวิชชาคือความไม่รู้หรือความรู้ผิดหรือหลงผิดที่เรียกว่ามิจฉาทิฏฐิ สู่ความรู้ถูกต้องตามสภาวธรรมที่เรียกว่าสัมมาทิฏฐิ นะครับ นั่นก็คือ ก้าวข้ามพ้นความรู้ผิดว่ามีตัวตนเห็นว่าเป็นคนเป็นสัตว์และก้าวข้ามความเห็นผิดที่ว่า ไม่เป็นตัวเป็นตนไม่มีเราไม่มีเขาไม่เป็น คนเป็นสัตว์เพราะทั้งความมีความไม่มีคือสิ่งแปลกปลอมซึ่งเกิดขึ้นกับจิตที่เรียกว่าเจตสิก ครับ แห่งภาวะความคิดปรุงแต่งของจิต ครับ นี่คือ คำนำ โดย โดยย่อนะครับ ซึ่งสำนักพิมพ์เก้าของสำนักพิมพ์เก้าแรกผู้จัดจำหน่ายหนังสือเล่มนี้นะครับ ต่อไปก็จะได้ พูดถึงคำนำของผู้เรียบเรียงและอธิบายคือคำนำ ของอาจารย์นิโรธจิตวิสุทธิ์ คำนำผู้เรียบเรียงและอธิบายกล่าวไว้ว่าคัมภีร์ของพุทธศาสนานิกายเซน ที่นำมากล่าวหรือที่ปรากฏในหนังสือเล่มนี้ ก็คือหนังสือวัชระปรัชญาปารมิตา มีชื่อสั้นๆว่าวัชรสูตรซึ่งเป็นพระสูตรหนึ่งในสองพระสูตรที่มีความสำคัญและมีความหมาย ล้ำลึกกว้างไกลยิ่ง พระสูตรนี้กล่าวขานกันว่าพระพุทธเจ้า ทรงแสดงกับบรรดาภิกษุสงฆ์จำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป ณ เชตวันมหาวิหารของอนาถกะบิณฑกะเศรษฐี อนาธิกะ อนาถอนาถบิณฑิกะ เศรษฐี ณ เมืองสาวัตถี ในครั้งพุทธกาล การที่พระพุทธองค์ทรงนำหลักธรรมคำสอนว่าด้วย สุญญตาและอนัตตา มาเป็นคำสอนแก่บรรดาสาวกในครั้งนั้น หมายถึงในพุทธกาลนะครับ ก็เพื่อเป็นการหักล้างลัทธิอาตมันของศาสนาพราหมณ์ ซึ่งขณะนั้นศาสนาพราหมณ์หรือศาสนาฮินดู ต่างกล่าวถึงความเป็นตัวตนอันเป็นความรู้สึกนึกคิดที่ตนบัญญัติขึ้นมาจากความไร้ตัวตน จนก่อให้เกิดความรู้ผิดเห็นผิดหรือเข้าใจผิดว่า สรรพสิ่งมีอาตมะมีลักษณะมีบุคลลักษณะมีสัตวลักษณะ และมีชีวลักษณะดำรงอยู่อย่างเที่ยงแท้ แน่นอนครับ นั่นก็คือ ความเชื่อที่ว่าสรรพสิ่งบนโลกนี้มีตัวตนดำรงอยู่และมีบุคคลหรือมนุษย์มีสัตว์รวมทั้งมีชีวิตดำรงอยู่และมนุษย์ได้ยึดมั่นผูกพันอยู่กับสิ่งที่มี ที่ตนคิดนึกและสมมุติขึ้นและก่อให้เกิดความทุกข์ใจอย่างหาประมาณมิได้ นั่นเป็นเพราะเมื่อมนุษย์ผูกพัน อยู่กับบุคคลตัวตนชีวิตก็จะหวาดกลัวกับการสูญเสียตัวตน บุคคล และชีวิตทั้งทั้งที่สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ที่เรียกว่าธรรม ล้วนไม่ได้มีอยู่จริงหรือมิมิได้มีอยู่จริงก็ไม่ใช่มีอยู่จริงก็ไม่ใช่ถ้าว่าเป็นแต่เพียงสิ่งที่เกิดขึ้นจากความคิดปรุงแต่ง แล้วนำมาบอกกล่าวเป็นภาษาหรือ เป็นถ้อยคำเรียกว่าบัญญัติหรือกำหนดขึ้นหรือตั้งขึ้นให้ให้มีให้เป็นทั้งทั้งที่สรรพสิ่งล้วนหาได้มี ลักษณะหนึ่งลักษณะใด หรือเป็นอย่างไรก็ไม่ใช่ ที่เรียกว่าอนัตตา ดังที่พระพุทธองค์ตรัสว่าสัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงบนโลกใบนี้ล้วนแล้วแต่ไม่ใช่อะไรไม่ได้เป็นอะไร นะครับ ถ้าจะให้เป็นก็มันก็เป็นอย่างที่มันเป็นไม่ใช่เป็นอย่างที่เราคิดหรือเราพูดนะครับ แม้กระทั่งคำว่าทุกข์และพ้นทุกข์สุขและการมีความสุขตลอดถึงการบรรลุธรรมและการไม่บรรลุธรรมรวมทั้งคุณงามความดีบุญกุศลและความเลวร้ายที่เป็นนามธรรมก็ก่อให้เกิดจากความคิดปรุงแต่งของมนุษย์แท้จริงแล้วหาได้มีหาได้ดำรงอยู่อย่างแท้จริงไม่เป็นสักแต่ชื่อเรียกหรือคำพูดที่มนุษย์ได้ยืม ภาษาหรือบัญญัติเป็นภาษาพูดเพื่อการสนทนาหรือพูดคุย โต้ตอบกันเท่านั้น ดังปรากฏอย่างเด่น ชัดแจ้งแล้วในบทสนทนาระหว่างพระพุทธองค์และ พระสูภูติมหาเถระในครั้งพุทธกาลณเชตวันมหาวิหารซึ่งคนรุ่นหลังมีการจดจำและบันทึก ให้แก่ผู้สนใจได้ศึกษาและปฏิบัติแนวเซนได้เรียนรู้และเป็นแนวทางในการเข้าถึง ในการเข้าใจ ด้วยภาษา ครับและคำพูด สำหรับวัชระปรัชญาปรมิตาสูตรนี้เป็นที่ทราบกันดีว่าฝรั่งหรือชาวต่างประเทศที่นับถือพุทธศาสนารู้จักกันแพร่หลายคือวัชระเฉติกะปรัชญาปรมิตาสูตรซึ่งเป็นพระสูตรที่ผู้สนใจและปฏิบัติแนวทางนิกาย เชนต่างรู้จักกันดีและยกย่องว่าเป็นพระสูตรที่เยี่ยมยอด นิกายเซนนะครับเมื่อกี้โทษครับ ซึ่งทุกคนจะต้องศึกษาและทำความเข้าใจ ให้กระจ่างจนตนเองพ้นทุกข์และพ้นจาก เครื่องพันธนาการทั้งปวงนะครับ ทั้งนี้วัชระปรัชญาปารมิตาสูตรได้ถูกแปลจากภาษาอินเดียและมีการแปลเป็นภาษาจีนมากมายหลายสำนวน แต่สำนวนที่ทุกคนต่างยอมรับมากที่สุดคือสำนวนของท่านกุมารชีพซึ่งเป็นพระสูตรที่มีชื่อเสียงโด่งดังปรากฏอยู่ใน ช่วงปีคศ สามพันสี่สิบสี่โทษครับสามร้อยสี่สิบสี่และถึงสี่ร้อยสิบสี่ กระนั้นสำหรับประเทศไทยแล้วปรากฏว่ามีการถ่ายทอดจากภาษาจีนสู่ภาษาไทย แพร่หลายมากที่สุดคือสำนวนของท่านอาจารย์เสถียรโพธินันทะ และ วัชรปรัชญาปรมิตาสูตรที่อธิบาย โดยพระสงฆ์จี้กง แปลและเรียบเรียงโดย อมรทองสุขส่วน วัชระปรัชญาปริมิตาสูตรอีกสำนวนหนึ่งแปลเรียบเรียงโดยนายวิชาพนาจารย์ซึ่งตีพิมพ์เผยแพร่ในปี สองพันสี่สิบสาม ก็เป็นสำนวนที่ดีอีกสำนวนหนึ่งและ ควรใช้ประกอบในการศึกษาเกี่ยวกับพระสูตรนี้ นอกจากเหนือจากนี้ก็ยังมีผู้อธิบายพระสูตรนี้อีกหลายท่านคือท่านดิสนัทฮันพระเซนชาวเวียดนาม ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยโดยสดใส ขันติวรพงศ์รวมทั้งวัชระปรัชญาปริมิตาสูตรที่อธิบายโดย ลีอี้หยู แปลเป็นไทยโดยลูกศิษย์โง่ซึ่งเป็นคำแปลที่ ที่ควรนำมาศึกษาเทียบเคียงเพื่อความเข้าใจ ในพระสูตรนี้อย่างแตกฉานในขณะที่จะเกิดก่อให้เกิด ความเข้าใจที่สมบูรณ์ คือเข้าใจว่าสรรพสิ่งบนโลกนี้ ที่เรียกว่าธรรมทั้งหลาย ล้วนเกิดมาจากภาษาหรือถ้อยคำที่บัญญัติหรือสมมุติขึ้นมาเรียกขานกัน แท้จริงแล้ว แท้จริงแล้ว หาได้มีสิ่งใดเป็นแก่นสารหรือเป็นจริงดังที่พูดเขียนและเข้าใจกันไม่นะครับ แน่นอน ผู้ใด บรรลุความเข้าใจสูงสุดว่าสรรพสิ่งไร้ลักษณะไร้การดำรงอยู่ไร้รูปไร้นามและมิอาจบอกได้ว่าเป็นเช่นไร หากแต่ หรือมีคุณสมบัติคุณประโยชน์อย่างไร นะครับ หากแต่ สรรพสิ่งทั้งหลายบนโลกนี้ล้วนแต่ถูกสมมุติบัญญัติ เช่นบุคละบัญญัติบัญญัติว่าเป็นคนสัตวบัญญัติบัญญัติว่าเป็นสัตว์ ชีวบัญญัติบัญญัติว่าเป็นชีวิตของสัตว์และเวนยสัตว์หรือสัตว์โลก รวมทั้ง ตลอดทั้ง ตัวอัตมะบัญญัติคือบัญญัติเป็นตัวตนนะครับ ซึ่งจะได้กล่าวถึงถึงอย่างละเอียดต่อไปนะครับ <coughs> ขอย้ำว่านะครับ ขอย้ำว่า พระพุทธพจน์ของพระพุทธเจ้านะครับที่ตรัสแก่เหล่าบรรดาพระภิกษุสงฆ์จำนวน หนึ่งพัน สองร้อยห้าสิบ รูปณเขตณเชตวันมหาวิหารซึ่ง ก็คือพระสูตรนี้ หนึ่งหนึ่งพระสูตรที่พระองค์ตรัสนะครับ ที่ณ ในการประชุมสงฆ์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปนะครับ ที่นะครับ ในเมื่อในสมัยพุทธกาลนะครับ ที่เชตวันมหาวิหารในครั้งพุทธกาลนะครับ เหนืออื่นใดด้วยอำนาจแห่งพระสูตรนี้ที่ระบุว่าผู้ใดเพียงนำพระสูตรนี้ไปบอกกล่าวสาธยายหรือปฏิบัติเพียงหนึ่งคาถาสี่บาท ก็จะเกิดพลานิสงส์อันยิ่งใหญ่หลวงก่อให้เกิดบุญญา วาสนาบารมีเหนือกว่าปุถุชนบุญใดๆ เช่นพระสูตรนี้ประดิษฐานณที่ใดสถานที่แห่งนั้นก็เปรียบดุจดัง พุทธสถูปที่เหล่าบรรดาทวยเทพเทวดามนุษย์มา มาทำการสักการะและเป็นสถานที่อันควรรวมทั้งเป็นสถานที่ที่ควรกราบไหว้บูชา ด้วยอุบุปผานานาพันธุ์ สำหรับวัชรปยสูตรเปรียบเสมือนดังพระสูตรที่ให้แสงสว่างทางปัญญาบารมีที่ที่สามารถส่องสว่างสว่างไหวท่ามกลางความมืดบอดแห่งอวิชชาหรือความไม่รู้จนกลายเป็นผู้รู้ผู้ตื่นและ ผู้เบิกบานโดยปราศจากผู้ได้รับผลแห่งความรู้ความตื่นและความเบิกบานท่วนทั่วหน้าทุกคนนะครับ นี่ก็เป็นคำนำของ ผู้เรียบเรียงคืออาจารย์นิโรธจิตวิสุทธิ์นะครับ มาพิจารณาที่สาระสา สารบัญนะครับ สารบัญของพระสูตรนี้ก็มีอยู่ ภาคครับ มีอยู่สามภาค นะครับ ภาคที่หนึ่ง หัวข้อของพระสูตรนี้เนื้อหาสาระ ที่ละสั้นที่สุดของพระสูตรนี้นะครับ แบ่งเป็นบทบท นะครับ หรือเป็นข้อ เริ่มตั้งแต่กำเนิดพระสูตรนะครับคำปรารภของพระสูภูติ แล้วต่อไปพูดถึงเรื่องไม่มีผู้บรรลุและไม่บรรลุอะไร แล้วก็ต่อไปไม่ยึดติดในการพิจารณาทานรูปก็คือมายาไร้รูปไร้ตัวตน ธรรมก็ต้องละเสียเช่นเดียวกับอธรรมมิอาจกล่าวได้ว่าเป็นเช่นไรไร้ภาวะไร้พุทธภาวะไร้ธรรมที่บรรลุ ครับนี่คือหัวข้อนะครับหรือบทต่างๆต่อไป ประเด็นหัวข้อที่สิบจิตบริสุทธิ์ต้องไร้ตัวตนที่ยึดติด สิบเอ็ดอสังขตธรรมบุญที่เหนือกว่าบุญคือดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ประดุจดั่งเพชรทำลายมายา นะครับบทที่สิบสี่ก็สรรพสิ่งไร้ความมีและความไม่มีสิบห้าพระอานิสงส์ของการถือพระสูตรสิบหกอานิสงส์อันยิ่งใหญ่สามารถชำระวิบากกรรม ที่สุดก็คือการไร้ตัวตนบทที่สิบเจ็ด สิบแปดสรรพสิ่งคือสิ่งเดียวรวดสิบเก้าแจ่มแจ้งในบุญกุศลยี่สิบ สรรพสิ่งไร้รูปไร้ลักษณะยี่สิบเอ็ดไม่ได้สอนในสิ่งที่ตนสอน ยี่สิบสองไม่มีธรรมใดที่บรรลุถึงได้ ยี่สิบสามพ้นจากกุศลและอกุศลยี่สิบสี่บุญใดมิอาจเทียบเคียงด้วยปัญญายี่สิบห้าโปรดสัตว์ให้เป็นผู้โปรด โปรดสัตว์ไร้ผู้โปรด ธรรมกายไม่ใช่ไม่ใช่ลักษณะ ข้อต่อไปไม่ขาดศูนย์ ข้อต่อไปไม่ยึดติดในบุญกุศลใดๆ ตถาคตาไล่การไปไล่การมา ข้อสามสิบธรรมชาติที่อธิบายไม่ได้สามเอ็ดสักแต่ว่ารู้สักแต่ว่าเห็น สรรพสิ่งเป็นมายาดุจความฝันนี่นะครับคือสารบานครับ แล้วก็ ในภาคที่หนึ่งก็มีตัวพระสูตรล้วนๆนะครับ ในภาคที่สองก็ เป็นการอธิบาย วัชระปัตยาปรมิตาสูตรนะครับซึ่งผมก็จะได้ นำมา อธิบาย ในครั้งต่อไปนะครับครั้งนี้ก็เป็นเพียงเกริ่นนำ แล้วก็บอก พูดถึงคำนำสำนักพิมพ์ คำนำผู้รวบรวมเรียบเรียงคืออาจารย์นิโรจน์นะครับ เพราะฉะนั้นก็คราวหน้าเราก็มาเริ่มตั้งแต่เกริ่นนำบทที่หนึ่ง เอ้ยหัวข้อที่หนึ่งนะครับ ที่สองสามเรื่อยไปนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอ ยุติเพียงแค่นี้ครับ พบกันวัน คราวต่อไป นะครับสวัสดีครับ